ค่ะท่านผู้ชมค่ะก็สวัสดีค่ะเอ่อเมื่อนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเก้านะคะท่านผู้ชม วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมเอ่อเมื่อนี้นะคะตอนบ่ายนะคะกับช่วงตอนบ่ายอากาศกำลังดีนะคะพอดีน้องไม่มีรู้สึกว่าเพิ่นกำลังสิ น่าจะเก็บร้านนะคะแอดมินจะลงไปถามน้องไม่มีนะคะว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นสิได้ตัวเลขบอนะคะไปค่ะท่านผู้ชมลงไปทักทายน้องน้ำกันนะคะ เก็บร้านแล้วตัวนี้ เก็บร้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่มีหรอกตัวเองตอนนี้มันลูกก็เจ็ดสิบบาทไม่มีใครกล้าขายหรอก ไม่มีมันแพงมาก ลูกจะเป็นร้อยแล้ว
มิมี่เก็บร้านแล้วบอก
เก็บแล้วหนูข้าว
ป้าดจะไปไสเนี่ย
พ่อไปเอาของ
บอก
เหรียญไปหน้าคนบวช มันคอยใบโน่น
เหรอ
ตายเพราะมันแบบใจ
ผ้าไว้ใช้ลูก
เขาจิตาตาเหลือก
ปกติต้องไปถึงละ
เด็กเขาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วเออเออ
เป็นไงบ้างขายดีอยู่บ่มันนี่
ดาค่ะ หมดแล้วค่ะเนี่ยหมดแล้ว
ขายคือขายอีหยังก็เกี่ยงตับเกี่ยงตับถือว่าไง
นี่เราเหลือแต่ตะกร้าเปล่าแล้ว
โอ้บ่ลูก
อ๋อสิเป็นร่มทอด
ห่อนอีหลีไหม
ตกก็บ่ตก
แม่ก็เลยแวน้องสะก่อนจังสิเขาเมื่อคือกันล่ะ อากาศฮ้อนฮ้อนน้ำกระท่วมให้ท่วมหน้า
ตกเป็นว่าเล่นเลย
ก็ดีแล้วล่ะว่ามันตกอะ แต่กก็อย่าตกแห้งหลายอย่างเนาะลูกเนาะ
งาน
ค่ะ
หาทำได้หาอย่างกันไม่ว่ากันไหม
แม่ว่าสิถามอยู่โค้งสุดท้าย <laughs> มีโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมอยู่ <laughs> ค่ะ
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า
ใช่ลูก
โอ้ย
โอ้ยยังละวันนี้
คง คงสุดท้ายตัวเลขมันก็ว่ามันคงอีกละ
<laughs> ฝันไปฝันอีกอยู่บ่
มันก็ฝันมันก็ฝันแหละแต่เหมือนที่หนูบอกเลยหนูจะพยายามไม่เล่นหวยแล้วหนูเบื่อ
ค่ะ อ๋อ
หนูเบื่อตัวเลข จะให้ก็คงจะให้ตัวเดิมแหละค่ะ เพราะว่าฝันหลายอย่างเดี๋ยวตัวเลขเยอะเดี๋ยวดราม่ากันอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะฟันจริงๆอ่ะ จับคู่ให้เลยก็คือสี่ตัว
ค่ะ
สองสี่สองหกสองแปดแล้วก็เก้าห้า
สองสี่สองหกสองแปดและก็เก้าห้า
แค่นั้น
สองสี่
สองสี่สองหกสองแปดและเก้าห้า
สอง หกสองแปดแล้วก็เก้าห้า
ถ้าตัวชอบสองหก กับเก้าห้า
อ่าตัวชอบมีตัวชอบน้ำนะคะท่านผู้ชมสองหกกับเก้าห้า
ใช่ ใช่อันนี้สี่คู่นี้ที่หนูหนูจะเล่นแค่นี้
อ๋อมีสี่คู่นี่บ่ลูก
ใช่ค่ะให้แค่นี้
ค่ะ
เข้าก็คือเข้าไม่เข้าก็อย่าว่ากันเพราะว่ามันเป็นเลขเลขที่เราเล่นเอง
สำหรับ ค่ะ
แค่นั้นเอง
เป็นเลขที่เฮาอัน มันเป็นเลขสูตรกับไอ
เลขสูตรนั่นคือเก้าห้า
เลขสูตรเก้าห้า
แต่เลขฝันก็คือสามตัว
เลขฝันก็คือสามคู่นั้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวถ้าถ้ามันเข้าแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่าความฝันวันที่สองที่สามกัน
อ๋อ อ๋อคือฝันแล้วแต่ยังไม่เล่า
ใช่แต่ที่จริงเก้าห้ามันก็เป็นทั้งความฝันแล้วก็จะเป็นทั้งสถิติ
เมื่อนั้นลูกเว่าให้ฟังอยู่เนาะเมื่อนั้นเนาะ
งูใหญ่
นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตัวนี้ฝันไหมบ่ที่เว่าหัน
ใช่ฝันใหม่
อ๋อ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆก็จะเห็นเนาะที่ว่าหนูเล่าให้ฟังนะคะท่านผู้ชมเอา
ใช่ เก้าห้ามันเป็นเลขสถิติกับเลขอันนี้จับคู่กันให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ฟันให้แค่สี่คู่นั้น
ค่ะ
สองสี่สองหกสองแปดแต่ว่าสองแปดได้ยินว่าน่าจะอั้น น่าจะไปตรงกับเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เอาอ่านระเบิดเดี๋ยวนี้
แสดงว่าวิ่งสองในเลขตัวเนี้ย
เลข วิ่งสองวิ่งวิ่งสองกับวิ่งห้า
ครับ ครับ
ค่ะ
วิ่งสองกับวิ่งห้าเลขกันเลขเก้า
กันเก้าเนาะ
วิ่งสองวิ่งห้า
สองสี่สองหกสองแปดและเก้าห้านะ
กันเก้า
ใช่ค่ะเลขแค่นี้
สองสี่
น้องมิมีเพิ่นก็เก็บของแล้วท่านผู้ชมตอนนี้บ่ายเท่าไหร่ล่ะ บ่ายสองสี่ครึ่งแล้วเนาะลูกเนาะ
ใช่ปกติหนูต้องไปถึงแล้วหนูนัดเขาไว้บ่ายโมง
ขายของเกลี้ยงเลยแสดงว่าหนูไปสายแล้ววันเนี้ย
เปิดค่ะก็เพิ่งเพิ่ง จะเบิร์ดตอนแรกจะเก็บตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วลูกค้าเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม ค่ะ ขายของดีนะคะท่านผู้ชม
เพื่อนเรียนหมัดปนน้ำเด้อ
อันนี้ตะกร้าผลไม้เพิ่นกับขายจนเบิด
ไม่มีแล้วเหลือแต่ตะกร้าเปล่า
มี มีแต่ตะกร้าเปล่าส้มก็ไม่เหลือ ว่าสิสั่งกับว่าได้สั่งดอกท่านผู้ชมเพราะเพิ่นเบิดแล้วนะคะเก็บร้านแล้วเพิ่นกะสิฝ่าวนะคะ
หมดค่ะ ไปเอาของพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่มีของขายอีก
กะขอบ อ๋อ
มีไปเอาใส่กาสินนะวะ
ก็สินค่ะ
ไปเอากาฬสินธุ์พุ่นนะ
ครับ
โอ้นะคะท่านผู้ชม
จะไปกับเพื่อนๆแล้วก็เอาของไปลง
อ๋อไปไปกับเขาใช่ไหม
ใช่เพราะเพื่อนเขาก็จะไปทำธุระ
อ๋อ อันนี้เหรอ
ไม่ไม่คนละคนโอ้ยอันนี้มาให้อีกแล้ว
ค่ะอ้าวค่ะจะลูกแบ่งกันลูกเอามาทีละเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ เยอะมากเลยที่บ้านซื้อมาเป็นกล่องเป็นกล่องมันถูกไง
ค่ะ
ซื้อผ่านเว็บมัน
แบ่งกันใช้นะลูกเนาะ
กล่องละสามสิบบาท
ค่ะ อ่ะขอบคุณนะคะน้องมิมี่ที่ยังให้แนวทางทั้งๆที่น้องรีบ
ขอบคุณค่ะ รีบมากจริงๆวันนี้
รีบมาเก็บเก็บเลยลูก
นัดเขาไว้บ่ายโมงนี้บ่ายสองโมงครึ่งแล้ว
ค่ะ อืม
เลทเข้ามาชั่วโมงครึ่งแล้วกว่าจะขับรถไปถึงนะ
ค่ะ ค่ะ
ไปกับเพื่อนนะไม่มี เพื่อนมารับเหรอ
เอารถใหญ่ไปค่ะ
เก็บเลยลูกว่าเป็นหยังแม่กะเข้าใจอยู่
เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวจะเอารถเข็นขึ้นแล้วก็ไปละ
ค่ะ เอาเหรอไหนรถเข็นนัว
รถเข็นอยู่จอดอยู่นู่น
อ๋อ
แป๊บเดียว
ก็รอนะคะท่านผู้ชมให้รอก่อนนะคะถ้าหวยออกค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งถ้ามันเข้าเข้าไม่เข้าก็บอกได้
ใช่
แต่ตอนนี้ยังไม่บอก
คือ
ไม่ใช่ว่าห่วงนะ
กลัวมันเคลื่อน
<laughs> อ๋อ
กลัวมันเคลื่อน
เป็นเลขความฝันเนาะน้องมิมี่
ถ้าอันไหนเล่าได้ก็จะเล่าอันไหนเล่าไม่ได้ก็ยังไม่อยากเล่า
อ๋อความฝันบางทีก็เล่าไม่ได้นะ
อ๋อแสดงว่าหนูมั่นใจในความฝันอันนี้ใช่ไหมนี่
เอาปกติที่ให้มาก็น้อยมากนะที่จะหลุดเต็มที่ก็หลุดแค่แต้มเดียวเหมือนเหมือนที่มันผ่านมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงวดเนี้ย การันตีก็คือสองหก ที่จะเล่นหนักๆก็คือสองหกสองสี่
เน้นสองหกเลยใช่ไหม
การันตีเลย
อันนี้คือชอบเป็นพิเศษ
ชอบพิเศษ
งวดไหนถ้าหนูบอกว่ามั่นใจก็คือมันน้อยมากที่จะหลุดถ้าหลุดจริงก็แค่แต้มเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าบอกไม่เข้าก็คืออย่าเสี่ยง
ค่ะ
แต่งวดเนี้ยการันตีก็คือสองสี่กับสองหกอัน
สอง
สอง
นี้คือ
สี่
สี่
ชอบชอบมาก
สองหก
สองสี่สองหกมั่นใจร้ายค่ะท่านผู้ชม
มาก ชอบมาก
เพิ่นก็เลยบอกเพราะฉะนั้นคือเอ่อจริงๆบ่บ่แม่นว่า หวงตัวเลขถ้าหวงตัวเลขคือสิบ่ให้แต่ว่าเพิ่นแค่บ่เล่าให้ฟังซื่อๆเพิ่นย่านมันเคลื่อน
ใช่ใช่ ที่ไม่เล่าอ่ะมันถ้าเป็นคน
อยากให้ถืกน้ำเอาง่ายๆซะ
คนโบราณอ่ะเขาจะถือว่าถ้าถ้าไปเล่าความฝันหาความฝันให้ฟังอ่ะถ้าเป็นตัวเลขอ่ะมันเหมือนดวงเรา
ค่ะ
ถ้าดวงเราแข็งแล้วถ้าเราไปแบ่งคนอื่นปุ๊บดวงเราจะอ่อนทันทีดวง
อืม
อ๋อ
มันเลขจะเคลื่อนเหมือนแปดศูนย์อ่ะ
มันเป็นความเชื่อเนาะ
เอาค่ะ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมแปดศูนย์จะเข้าแล้วอ่ะทำไมไปเป็นแปดหนึ่ง
นี่ อืม
แต้มเดียวเองเห็นไหมทุกงวดก็เลยอ๋อน่าจะเป็นกับที่เราความฝันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน
อื ม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบเลขสี่ตัวเนี้ยคุณซื้อคุณไม่ชอบคุณข้าม
ที่ไม่เล่าคือไม่ได้ว่าว่าหวงนะคะท่านผู้ชม
ถ้าหนูห่วงหนูไม่มาพูดให้ฟังแน่ๆ
เนาะ
หนูเก็บไว้ซื้อคนเดียวดีกว่า
ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลาเฮาบ่เบาผัดว่าเอ้ยหวงอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คือบ่ต้องคอมเมนต์ตรงนี้มานะคะท่านผู้ชมให้เข้าใจตรงกันเพราะว่าน้องก็อยากให้ตัวเลขเขาเนาะไม่มีเนาะ
ใช่ มันก็เหมือนเพจอื่นแหละเพจอื่นก็เข้าไปในกลุ่มนะโน่นนี่นั่นทั้งที่เป็นเลขตัวเดียวกันแต่ให้คุณเข้าไปกลุ่มเพื่อไปเสียเงินเนี่ยไม่ต้องเสีย
จะได้มีโชคนำกัน ค่ะ ค่ะ
แต่เรายังไม่อยากให้เล่าไม่ใช่ว่าหวงความฝันมันก็เป็นส่วนของบุคคล
ค่ะ ค่ะ
เราจะเล่าหรือไม่เล่าเป็นเรื่องของน้อง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเลขสำคัญสุดให้ไปแล้วความฝันเอาไว้ที่หลังเอาค่อยมาคุยกันให้ตัวเลขมันเข้าซะก่อน
โอเค
มันไม่ใช่ว่าโอ๊ยฉันหวงไม่มีหวงไม่มีหวงอ่ะมันมันมานั่งบอกอย่างเงี้ยไม่เสียเวลาหรอก
บ่ได้หวงค่ะท่านผู้ชม น้องน้องเว้าถือเด้เพราะว่าน้องบ่ได้หวงถ้าหวงน้องคงบ่บอกตัวเลขเฮานะคะ
ใช่ เข้าคือเข้าไม่เข้าคือไม่เข้า ใช่
อันนี้ให้เข้าใจตรงกัน
แต่อย่าลืมทิ้งอย่าทิ้งเลขสี่ตัวที่ให้แค่นั้นเองศูนย์
สี่ตัวคือย้ำหน่อยมิมี่
ตัว
ศูนย์หนึ่งห้าเก้า
จำได้เลย
อ๋อตัวหลักที่บอกไว้ตลอดนะ
ห้ามทิ้งไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียว
แม่ก็จำได้อยู่นะศูนย์หนึ่งห้าเก้าเว้าละเว้าคู่คลิปนะน้องมีมิ
ใช่
ศูนย์หนึ่งห้าเก้า
มี่จะพูดทุกคลิป
ใช่
สี่ตัว
เพราะฉะนั้นคุณฝันเกี่ยวกับอะไรเลขสมมติฝันเห็นเด็กเด็กเป็นหนึ่งหรือเป็นห้า คุณจับหนึ่งมาใส่คุณฝันเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ
อุ้มเด็กอ่ะคุณจับห้าใส่หนึ่งจบ
ค่ะ
อ๋อเอาไว้เป็นตัวหลักเลยนะ
ใช่ห้าตัวเนี้ยเอาไว้เออสี่ตัวเนี้ยเอาไว้เป็นตัวหลักคุณฝันเกี่ยวกับเด็กหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามคุณเอาตัวเลขนั้นอ่ะมาใส่แค่ตัวสี่ตัวเนี้ยจบ
อ่า
อืม
อืม
ให้พิจารณา
แค่สี่ตัวเนี้ยคุณก็ไม่มีไม่มีเงินจะเล่นแล้วแหละ
แม่น
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปฟังเลขคนอื่นเอาดวงเราเป็นหลัก
ถ้าคุณฝันว่าเออฝันอันนั้นอันนี้ตีออกมาเป็นตัวนั้นตัวนี้ก็มาจับ่ใส่สี่ตัวนี้ได้
ใช ใช่
ก็แล้วแต่ดวงเราแล้วทีนี้น่ะ
ตียังไงล่ะมิมี่ มิมี่ตียังไง ส่วนมากอ่ะถ้าไปดูในตำราฝันเขาจะตีจากจากจากอ่าพยัญชนะหรืออักษร
ค่ะ
สมมติฝันว่าจับ จับถ้าเราลักษณะถ้าเราเห็นมือส่วนมากเขาจะเป็นห้า
มือห้า
แต่ถ้าฝันเห็นคนอื่นเขาจับแต่ว่าเห็นไม่ไม่เห็นมือ ตีเป็นเจ็ด
อ๋อ
แล้วจับจับมันเป็นยังไงเจ็ดได้ยังไงเจ็ดเจ็ดก็คือจับเป็นจอจาน เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นใช่ตีจากพยัญชนะไทย
จอจานคือเจ็ด ค่ะ
นี่คือคือสูตรของคนเล่นหวย
ค่ะ
เธออุ้มเด็กแล้วอุ้มอุ้มลักษณะคือยังไงอุ้มอย่างนี้อุ้มมือเดียวหรือว่าอุ้มสองมืออุ้มสองมือส่วนมากเด็กอ่ะเป็นห้าเป็นหนึ่ง
ค่ะ
แค่นั้นเองถ้าเดินได้ ถ้าเดินได้ส่วนมากเขาจะตีเป็นสอง
เดินได้ตีเป็นสอง
อ๋อแสดงว่าเด็กโตแล้วอย่างนี้เหรอ
สองขาเดินได้สิบ่
แต่ถ้าใช่ถ้ายังเด็กยังอุ้มอยู่ยังแบเบาะอยู่ถ้าได้อุ้ม
หนึ่ง
เป็นหนึ่งเป็นห้า
อืมเป็นหนึ่ง
อ๋อถ้าอุ้มเป็นหนึ่ง
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณฝันว่าคุณได้อุ้มเด็กผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามแต่คุณไม่ต้องมาสนใจเพศ
หนึ่ง
อุ้มเด็กแบบไหน ถ้าอุ้มเด็กแบบยังแดงยังแดงอยู่ยังแบเบาะอยู่สิบห้าคุณซื้อไปเลย
อ๋อ
เอาบอก
ได้เลยใช่ไหมไม่มี
จบ คุณไม่ต้องแบบโอ๊ยสิบห้าอุ้มเด็กเด็กเป็นหก เด็กมันเป็นหกได้ยังไง
ค่ะ
เด็กมันไม่ใช่
อ๋อ
ตัวอะไรที่ไม่มีแขนไม่มีขาเด็กส่วนมากเป็นหนึ่งแรกเกิดคือเป็นหนึ่ง
อ๋อ
เด็กเป็นหนึ่ง
ใช่
ส่วนมากคนก็จะตีเป็นหนึ่งอยู่เนาะ
น้องมิมี่ไม่พูดไม่ได้ไม่ไม่รู้จักจริงๆนะเนี่ย
มันเป็นสูตรของคนเล่นหวย
ไม่บางทีคนเรามันก็
เป็นสูตรที่ค่อนข้างเราเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเข้ามันไม่ใช่ว่าสูตรของเราคนเดียว
ตีเลขไม่เหมือนกัน ค่ะ
บางคนเขาก็เอาเอาสูตรนี้ไปใช้เหมือนกันแต่บางคนก็ไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสูตรมันอยู่แค่นี้ ไม่ต้องไปฟังใครเยอะคุณฝันอะไรคุณก็พยายามตี เหมือนคนกับฝันเห็นไฟกองไฟอย่างเงี้ยบางคนก็เอ้ยดีนะจะหมดเคราะห์
ค่ะ
นั่นน่ะคือความชิบหายของคุณเลยแหละถ้าใครฝันเห็น
ถ้าฝันเห็น
อ๋อ
กองไฟ
ไฟนี่ ชิบหายไปวอดนี่บอก
ใช่ค่ะ
มันจะไหม้อย่างนี้เหรอน้อง
ใช่เหมือน
ค่ะ
มิมี่
ฝันเสื้อผ้าขาดนั่นแหละที่ร้านน้องเปิดอ่ะ
อ๋อ
อ๋อบอกหนูฝันเลยตอนนั้นน่ะ
ฝันว่าเสื้อผ้าตัวเองขาดอ่าแล้วชิบหายแล้วต้องมีอะไรชิบหายละ
ค่ะ
อ๋อ
เสื้อผ้าขาดคือคือคำว่าหมดเนื้อหมดตัวนะ
อืม
ก็หมดจริงๆนะไปหมดเลย
รู้เลย รู้เลยว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันเนี่ย
ใช่ ก็ทำอะไรไม่ได้มันก็
อืม
นั่นอันนี้ท่านผู้ชมเป็นความฝันที่แบบเป็นลาง
ไปหมด มันเป็นลางใช่มันเป็นลางหมดเลย
เป็นลางร้าย
เป็นลางร้าย
เนาะ
ถ้าว่าฝันเสื้อผ้าขาดแล้วมีคนมาให้อย่างเงี้ยเอออันเนี้ยอย่างน้อยยังยังไม่หมดตัว
ค่ะ
ยังยังเข้าอยู่
แสดงว่ามีคนที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำชูใช่ไหมคะ
แต่เนี้ยคือขาดมัน ใช่แต่เนี้ยคือมันขาดหมดเลย
อ๋อ
ขาดเหมือนแบบมันขาดเป็นริ้วเป็นริ้วอ่ะในฝันอ่ะ
อ๋อ
อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้อง
เพราะฉะนั้นหมดตัว
อ๋อแสดงว่าเราจะเสียเงินเสียทอง
ใช่ไม่ใช่ว่าโอ๊ยเสื้อผ้าขาดแสดงว่าเก็บเงินเยอะนู่นเนี่ย
ครับ
อย่าไปคิดในสิ่งที่มันดีมาก
ค่ะ
อ๋อ
ฝันบางส่วนมากมันจะลางบอกเหตุ
แม่นอยู่เด้
อ๋อ
มันจะเป็นลางบอกเหตุแล้วแต่ความเชื่อของบุคคลนะไม่ได้บังคับ
แล้วแต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่ว่ากันแต่อันนี้เราก็
พิจารณญาณด้วย ใช่โบราณเขาว่ายังไงเราก็ว่าอย่างนั้น
เล่าสู่ฟังเนาะ
อืม
ใช่
ลูกเนาะ
ใช่ใช่
เรายึดโบราณเป็นหลัก
อันเน้นตัวเลขอีกรอบหนึ่งลูก ชอบที่สุด
ชอบที่สุดสองสี่สองหก
สองสี่สองหกค่ะท่านผู้ชม
สองสี่กับสองหก
แต่ถ้าแบบคุณมหาเศรษฐีจริงๆก็จับสองแปดกับห้าเก้าใส่
อ๋อสองแปดกับห้า
อ๋อ
อืม
เก้าจับใส่ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ใครมีทุนเยอะก็เผื่อๆไว้หน่อยครับ
ใช่เผื่อไว้หน่อย
ครับ
เมื่อกี้
เพราะบางทีมันออกสถิติก็มี
ค่ะ
มันก็ออกมาแล้วเลขฝันก็มีผิดบ้างบางทีตัวเดียวแต้มเดียวอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่ชอบสองหกคุณก็เพิ่มเป็นแต้มเป็นสองเจ็ดก็ได้
แล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรนะเก้าห้าเมื่อกี้
เก้าห้าก็คือเป็นเลขนั่นแหละที่เล่าให้ฟังก็คืออันนั้นเล่าไปแล้วถ้าไปย้อนดูต้นคลิปอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นงูใหญ่
อืม ค่ะ สรุปวันนี้มีกี่คู่ลูก
สรุปวันนี้ให้แค่สี่คู่ฟันขาด
สี่คู่ ฟันขาด
สองสี่สองหกสองแปดแล้วก็ห้าเก้า
สองสี่
สองสี่สองหกสองแปดและห้าเก้า
สองหกสองแปดและห้าเก้าอ่ะโอเคโค้งสุดท้ายตามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ของสุดท้ายอ่ะขอขอขอบคุณมินน้องมิมีเด้อครับที่ให้นะ
ค่ะถ้าไม่เข้า
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ก็อย่าว่าการมันเป็นเลขที่นำ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ดวงแต่ละคน
ครับ เป็นเด็กแนวทางน้องมิมีเนาะแล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาแต่ละคนเนาะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมก็ต้องเข้าใจนะคะ น้อง ให้ตัวเลขซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นแนวทางโชคลาภนะคะขันไผมักกะ
เออน้องมิมีก็ถือว่า ให้ตัวเลขโชคลาภ
ตามไผบ่มักกะบ่มากันข้ามไปเลยนะคะท่านผู้ชม
ข้าม
ถูกผิดก็มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่มีใครรู้ว่ามันจะเข้าตัวไหนใช่ไหมคะ
อ่าใช่ คุณยังรู้เลยว่าหวยล็อกคุณยังกล้าซื้อเลย
อืม
คุณรู้ทั้งรู้ว่าหวยมันล็อกคุณก็ยังซื้อเลยถูกไหมล่ะ
<laughs> ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วหวยเป็นอะไรก็ได้จะย้ำตลอด
ครับครับ
บางคนก็ล็อกไม่ล็อกไม่เกี่ยวจะซื้อ
ใช่ขนาดเขาไม่เขาจ่ายสามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยอันนี้รู้กัน
เล่นทุกงวด ค่ะ
คุณก็ยังบึกบืนบันที่จะซื้อเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรับดวงที่คุณจะต้องได้
ใช่ไหม
ใช่
ด้วยเข้ามีบ้างหลุดก็มีบ้าง
ค่ะ
โอเค
เข้าบ้างหลุดบ้าง เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจ
ใช่แต่พยายาม เล่นน้อยๆพยายามเล่นน้อยๆเงี้ยนึกถึงไว้ว่าเล่นหวยมันจะมีเปอร์เซ็นต์ถูกแค่สองในร้อย
เข้าใจ แบ่ง
ความเสี่ยงมันสูงเนาะ
สองเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่สองสี่สี่
ฮะ
สี่เปอร์เซ็นต์สิกลับ
สี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
วนละนี่
อ๋อ
อ่าสี่เปอร์เซ็นต์ในหนึ่งร้อย
คือทุกคนก็เข้าใจอะนะคะ คือเราเป็นไอแอดมินก็ต้องหาแนวทางคือบางคนก็ว่า
ใช่
โอ๊ย หาตัวเลขหาให้มันถูกหน่อย ก็อยากให้มันถูกอยู่เนาะมิมี่เนาะบางทีดวงเราไม่มีมันก็ไม่ได้นะ
ถ้ารู้อ่ะ
บางคนเขาดวงดีเขาก็ได้นะ
ถ้าคนเขารู้อ่ะ ก็เหมือนหนูเนี่ยถ้าหนูรู้เนี่ยหนูไม่มานั่งขายน้ำปั่นให้หนูเหนื่อยหรอก
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะเป็นดวงเสริมของเราเอง
ค่ะ
เราอาจจะมีเซนส์ในนั้นที่แบบฝันแม่นอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงช่วงที่เป็นแม่นก็แม่นไปเลยช่วงที่
ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่แบบไม่แม่นก็มี
มันเป็นช่วงดวงดีนะบางทีดวงดี่มันก็ถูกทุกงวดนะ
ใช มันไม่ใช่ว่าโอ้กูจะถูกทุกงวดถูก
ค่ะ
โอ้ยหนูรวยตายหาแล้ว
อ่า ขอบคุณน้องมิมี่สำหรับแนวทาง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ถ้าผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมกะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดมินแน่นะคะ ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะคะ ก็ขอให้สุขสุขคนโชคดีมีโชคลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะท่านผู้ชม เฮงเฮงรวยรวยในวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ